ค่ะคุณผู้ชมมาตามต่ออีกหนึ่งคดีทุจริตคดีใหญ่ส่งท้ายปีที่เพิ่งผ่านพ้นไปแต่ว่าหลายคนยังคงจับตาคดีนี้นั่นก็คือคดีทุจริตอธิบดีกรมอุทยานเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้ทางด้านของคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเนี่ยเข้าไปให้ถ้อยคำเรียบร้อยแล้วกับเจ้าหน้าที่แต่ว่าล่าสุดมีอีกหนึ่งความคืบหน้าสำคัญเดี๋ยววันนี้ค่ะคุณชัยวัฒน์จะพาลูกน้องทั้งหมดเนี่ยประมาณ17นายด้วยกันเนี่ยนะคะรวมคุณชัยวัฒน์ด้วยเนี่ยนะเข้าไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทางฝากฝั่งของคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงอยากได้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมมากขึ้นทั้งในแง่ของพยานหลักฐานเพื่อนำมาประกอบกับการพิจารณาดำเนินการสอบสวนถึงเรื่องราวการทุจริตที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะโดยมีการระบุเลยว่าให้คุณชัยวัฒน์เนี่ยนำพยานบุคคลรวมไปถึงพยานเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไปให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงในวันนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชมพยานที่จะเข้าให้ปากคำต่อคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกไปมีตัวคุณชัยวัฒน์และหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ6แห่งที่เป็นหัวหน้าวนอุทยานอีก1แห่งและหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า6แห่งรวมไปถึงผู้อำนวยการส่วนต่างๆเนี่ยอีก3ส่วนรวมทั้งหมดรวมถึงตัวคุณชัยวัฒน์ด้วยเนี่ย17คนด้วยกันที่วันนี้จะต้องเข้าไปให้ถ้อยคำเพิ่มเติมอันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดของคดีนี้นะคะ
ขณะเดียวกันในเรื่องของการสอบสวนวินัยเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
มาจนถึงตอนนี้เกือบจะ1เดือนหลายคนก็อยากจะรู้ความคืบหน้านะครับล่าสุดเจ้ากระทรวงอย่างคุณท็อปวราวุธศิลปอาชาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เปิดเผยอย่างนี้นะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยที่คณะกรรมการได้มีการสอบข้อเท็จจริงก็ได้ผลกลับมาว่ามีความผิดทางวินัยแต่ขณะนี้ก็ยังคงอยู่ระหว่างการสอบคาดว่าภายใน 1-2 เดือนนี้จะได้ความคืบหน้าแล้วก็ได้ทราบผลนะครับเพราะว่าการสอบนั้นเนี่ยมีข้าราชการหลายฝ่ายแต่ก็ย้ำไปว่าขอให้ทำอย่างรวดเร็วและรอบคอบเพราะหลายครั้งตอนที่ตัวเองทำงานอยู่เห็นว่ามีการดำเนินการตัดสินไปแล้วและผู้เสียหายหรือผู้ที่โดนฟ้องกลับเนี่ยมาฟ้องทีหลังแล้วคดีพลิกอีกครั้งหนึ่งดังนั้นการทำงานเนี่ยต้องระมัดระวังต้องไม่ให้พลาดต้องดูให้ครบทุกประเด็นเพราะว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสังคมจับตาอยู่เพราะฉะนั้นต้องโปร่งใสและรวดเร็วครับ
ตอนนี้คณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงนะครับต้องเรียนว่าเบื้องต้นเนี่ยที่ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงไปเนี่ยก็ได้ผลกลับมาว่ามีความผิดทางวินัยแล้วก็ทางท่านปลัดตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงขึ้นมานะครับในขณะนี้กำลังสอบอยู่แล้วก็คาดว่าภายในเดือน2เดือนนี้เนี่ยจะได้ความคืบหน้าแล้วก็จะได้ผลเพราะว่าการสอบนั้นเนี่ยมันรวมถึงข้าราชการหลายฝ่ายหลายคนนะครับแต่ว่าได้ย้ำไปว่าขอให้ทำให้รวดเร็วและรอบคอบเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยตอนที่ผมทำงานอยู่เนี่ยเห็นว่ามีการดำเนินการตัดสินไปแล้วและผู้เสียหายหรือว่าผู้ที่โดนฟ้องเนี่ยนะครับโดนตัดสินไปเนี่ยกลับมาฟ้องทีหลังแล้วก็คดีพลิกอีกครั้งหนึ่งดังนั้นการทำงานในครั้งนี้ต้องไม่พลาดแล้วก็ขอให้รวดเร็วและรอบคอบนะครับต้องดูให้ครบทุกประเด็นเพราะว่าเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและสังคมจับตาดูอยู่ฉะนั้นต้องโปร่งใสและรวดเร็วนะครับ
คุณท็อปบอกด้วยนะฮะว่าโทษของความผิดร้ายแรงเนี่ยก็มีหลายระดับหนักที่สุดก็คือไล่ออกปลดออกตามระเบียบของราชการแล้วก็จะมีโทษแตกต่างกันไปส่วนในทางอาญาก็จะต้องมีการดำเนินการหลังจากกล่าวโทษเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้คุณท็อปก็ย้ำว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนครับ